ทดสอบปัญญามโหสถ บัณฑิตในทศชาติชาดก ว่าด้วยเรื่อง หุงข้าว ทดสอบปัญญามโหสถ บัณฑิตในทศชาติชาดกว่าด้วยเรื่อง หุงข้าว มโหสถชาดกเป็นชาดก เรื่องที่5จากทศชาติชาดกนะครับเป็นเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติบำเพ็ญ ปัญญาบารมีนะครับเพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต เรื่องของมโหสถชาดกนี่เล่าถึงพระเจ้าวิเทหราชนะครับแห่งกรุงมิถิลา ทรงพระสุบินหรือฝันอันเป็นนิมิตหมายว่าจะมีบัณฑิตคนที่5เกิดภายใต้บารมี เป็นผู้ที่จะหาผู้เสมอยอม เป็นผู้ที่จะหาผู้เสมอย่อมไม่มีในโลกนี้และเทวโลก ผู้นั้นก็คือมโหสถนะครับ มโหสถ ต้องทดสอบปัญญาต่อพระเจ้าวิเทหราชถึง19ข้อนะครับจนกระทั่งได้สถาปนาเป็นมหาบัณฑิตและเป็นพระราชโอรสบุญธรรมของพระเจ้าวิเทหราชนะครับ ในข้อที่14เรื่องหุงข้าวเนี่ยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ในวันอื่นอีก พระราชาทรงดำริว่าเราจักทดลองมโหสถ จึงให้ส่งข่าวไปว่า ได้ยินว่าชาวบ้าน ปาจีนวะมัชชาคามเป็นคนฉลาด ชาวบ้านนั้นหุงข้าวเปรี้ยว ให้ประกอบด้วยองค์แปดมาให้เรา องค์แปดนั่นก็คือ 1. ไม่ให้หุงด้วยข้าวสาร 2. ไม่ให้หุงด้วยน้ำ 3. ไม่ให้หุงด้วยหม้อ 4. ไม่ให้หุงด้วยเตาหุงข้าว 5. ไม่ให้หุงด้วยไฟ 6. ไม่ให้หุงด้วยฟืน 7. ไม่ให้หญิงหรือชายยกมา 8. ไม่ให้นำมาส่ง ทางพวกนั้น ส่งมาไม่ได้จะปรับไหมพันกหาปณะ พวกชาวบ้าน หารู้เหตุไม่จึงแจ้งแก่มโหสถ มโหสถเห็นว่า ให้หุงด้วยปลายข้าว อันไม่ชื่อว่าข้าวสาร ให้หุงด้วยน้ำค้าง อันไม่ชื่อว่าน้ำปกติ ให้หุงด้วยกระบอกไม้ไผ่ อันไม่ชื่อว่าหม้อข้าว ให้ตอก ตอไม้ไว้พิงกระบอกไม้หุง อันไม่ชื่อว่าหุงด้วยเตา ให้หุงด้วยเพิงที่สีจนเกิดไฟขึ้น ชื่อว่าไม่ใช้ไฟปกติ ให้หุงด้วยใบไม้ อันไม่ชื่อว่าฟืน นี่ชื่อว่าหุงข้าวเปรี้ยวและบรรจุในภาชนะใหม่ผูกด้วยด้ายประทับตาอย่าให้หญิงหรือชายยกไปให้กระเทยยกไป ไปทางน้อยละทางใหญ่เสีย อันชื่อว่าไม่มาโดยทาง ทรงข้าวเห็นปานดังนี้ไปถวายพระราชาชาวบ้านได้ทำตามในนั้น พระราชาทอดพระเนตรเห็นกิริยานั้นจึงตรัสถามว่า ปัญหานี้ใครรู้ ทรงทราบว่าเป็นมโหสถรู้ก็โปรดปราน แม้อย่างนี้ก็ยังโปรดให้รอก่อน การบำเพ็ญปัญญาบารมีในชาตินี้ทำให้พระพุทธเจ้ามีพระปัญญาธิคุณมากนะครับแต่ พระภิกษุสงฆ์ในที่ประชุมโรงธรรมสภาณวัดเชตวันกรุงสาวัตถีหารู้ถึงที่มาของเรื่องราวของมหาชาดก นี้ไม่นะครับจึงสนทนากันว่า พระบรมครูเจ้าของเราทั้งหลายทรงเป็นพระปัญญาใหญ่นักทั้งเฉียบพลันและลึกซึ้งหนาแน่นดังแผ่นดินหลักแหลมว่องไวรู้แจ้งแทงตลอด ทรงย่ำยีซึ่งวาทะแห่งผู้อื่น ทรงทรมานเหล่าพราหมณ์ มีกุตถพราหมณ์เป็นต้นเหล่าปริพาชก มีสัพ พิยะปริพาชกเป็นต้น เหล่าพรหมมีพระกาพรหมเป็นต้น เหล่าโจรมีองคุลีมานเป็นต้น ด้วยพระปัญญานุภาพของพระองค์ทำให้ท่านเหล่านั้นสิ้นพระยศ ได้ประทานธรรมเทศนาประทานบรรพชาอุตุบุตรให้ตั้งอยู่ในมรรคผลตามควรแก่ บูร ภูพนิสัย พระตถาคตทศพลทรงพระปัญญาใหญ่หลวงด้วย ประการฉะนี้ ขณะนั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงที่ประชุมพอดีพระองค์จึงตรัสเรื่อง มโหสถชาดก ด้วยประการฉะนี้